สวัสดีครับโอ้ย
เป็นยังไง อาการเป็นยังไง
โอ้ยไม่เดี๋ยวไม่ต้องพูด
เช้านี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่นครยานกครับ
นายกเดี๋ยวไปปลุกยายโจ้ก่อนยายโจ้
เออโจ้ดิ
ยายโจ้เอิญ ยายโจ้
ครับ
เว้ย
เริ่มครับ
ซ้ำมาเห็นกล่องก่อน <laughs> สวัสดีครับ ทำอะไรเนี่ย
วันนี้
อยู่ไหนเนี่ย
เราอยู่นครยานกเล่นไปแล้ว
นายก นายก
เล่นไปแล้วแต่ว่าเล่นเพิ่ม เข้า มาอยู่นี่ครับอยู่ที่
ที่ไหนที่ไหน
อยู่ที่ลอดซี
ฮะ
รีสอร์ท
อ๋อ
รีสอร์ทของเสี่ยน่าน
เสียน่าน รีสอร์ทเสียน่าน เดี๋ยววันนี้กิจกรรมเราจะทำอะไรกันดีเนี่ย
เราจะไปกลางดัง
เฮ้ย ต้นไม้เป็นด่างเหรอ ต้นกล้วยเหรอ
เปล่าครับไปกลางกลางดังหรือหมาย
ฮะ กลางด่าง
มันเป็นกับดักปลาชนิดหนึ่งนะครับ
มันมันเป็นชื่อเพลงใช่ไหม
เอาไม่ใช่มองครับผม
ฮะ
ไม่ใช่ใส่มองได้แค่ปลา
ใส่ปลาได้แค่มอง
นี่นะครับ
<laughs> โอ้ยใส่มองได้แค่
อยู่อาจารย์โชคนะครับพื้นที่ประมาณ
ครับ
อู้ตรงนี้ประมาณสามสิบกว่าไร่ครับ
สามสิบตัวไล่ใช่ไหม
มีทั้ง อ่า เรียกว่านาข้าวด้วย
อืม ครับ เฮ้ยเฮ้ยหัวหน้าโชคเรียกแล้ว
ขออนุญาตเพิ่งตื่นครับ
ช่องโชคสะออนนะครับผม เรียกไปดูอะไรนะดู ดูอะไรครับ อาจารย์ครับ โอ้ คืออะไรครับ
มะตูม
มะตูม
แต่ไม่ใช่มะตูมบ้านเรา
อ๋อ เป็นมะตูมอะไรครับ
ต้นยังครับนี่ มะตูมบ้านเฮาบ่ อันนี้เป็นมะตูมบ้าน
อ่ามะตูมบ้านนา
ไม่ใช่มันอยู่นครนายกไง ไม่ใช่มันไม่ใช่
ไม่พูดถูกแล้วคือมันอยู่อำเภอบ้านนา
ใช่
อืม
ก็เลยว่ามะตูมบ้านนา
มันไม่ มันไม่ใช่มะตูมบ้านเฮา
เอ้า
เพราะมันอยู่นครนายกมันอยู่อำเภอบ้านนา
ก็เลยเป็น
มะตูมบ้านนาไม่ใช่มะตูมบ้านเฮา
มะตูม มะตูม อ้าว ถ้างั้นนี่ นี่ก็ไม่ใช่ต้นยอธรรมดาสิ
ยออะไรครับ
ยอบ้านนา
อันนี้ไม่ใช่ต้นยอ
เอาไม่ใช่เหรอ ต้นอะไรครับ
โอ้นี่ อันนี้นะครับเนี่ย
อันนี้ต้นชมพู่
นี่นี่สระนี่เนี่ยอ่าปลา
อันนี้ต้นชมพู่
ปลากุดปลากุดหลายเนี่ยปลากุดหลายอยู่นี่
ปรากฏว่า
จริงๆนี่ปลากดนี่นี่นี่
ปรากฏจริงๆอันเนี้ย
ปรากฏว่า ปรากฏว่าไม่ไม่มี
ปลากดปลากดจริง
นี่คือบ่อปรากฏใช่ไหม
นี่บ่อบ่อปลากดลงไว้ประมาณแปดหมื่นตัว
แปดหมื่นตัว
บ่ออะไรไม่มีน้ำ
บ่อสร้าง
ไม่ใช่
บ่อ
บ่จักแล้ว
บ่อเป็นหยังดอก
นี่เราใส่ใส่ป่าไปได้ดิมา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 
นี่ เอ้ยเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แล้วเหรอปรากฏเหรอ
ได้แล้วนี่
ไหน มองไม่เห็นตัวปลาเลย
นี่ปลาเหรอ โอ้เด่น
ดีดี อ๋ออันนี้ปรากฏ
อืม
เอาเอากุ้ง
นี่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 
ปรากฏว่าเป็นปลาหมอ
กุ้งมากุ้งมา
นู่นไงนู่นไง กุ้ง ใช่ไหม นี่ครับ ตกเบ็ดเลย นี่เรา เราอยู่ไหนนะ ไล่ ไล่ของ ของเสียน่านใช่ไหมครับ
ที่นั่นที่นั่น
พี่น่าน ของพี่น่าน ใส่เลย กุ้งเหรอ
ใส่กุ้ง
ปลามันจะกินเหรอ ใช่เหรอ
เฮ้ยเอาโจ้เบิ้ง
ปลามันจะกินเหรออาจารย์
นี่คอยดูดิ
การตกเบ็ดการตกเบ็ดที่ถูกวิธี การตกเบ็ดที่ถูกวิธี
ทำยังไง
เราต้องนอนลง
<laughs>
โอ้วันนี้เราสัญจรนะฮะสัญสัญจรโอ้จะจะ จากคนหลังครัวนะฮะตอนนี้เราก็บุกครัวคนอื่นแล้วโอ้ ขออนุญาต เดี๋ยวเดี๋ยวขอล้างหน้าล้างตาก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวมาเฮ็ดคลิปเงาให้เบิ่งกันตอนนี้ผมขออนุญาตไปล้างหน้าจะเข้าครับพี่น้องไปไปชมต่อไปเด้อ
โอเคโอเคเดี๋ยวจะดูเบ็ดให้ <laughs> ผมก็มาทำหน้าที่ดูเบ็ดครับท่านผู้ชม <laughs> ถ่ายกล้องด้วยดูเบ็ดด้วย